อ่าซื้อเครื่องนี่ผู้ดีเบิด สี่แสนสี่สิบพันพี่น้องเนาะ อ่าเงินสองพันสามร้อยบาทเพิ่นก็หักไปอยู่ค่าธรรมเนียมเนาะอ่าเพิ่นก็หักธรรมเนียมไปนํพี่น้องเลย แต่ก็ขอบมุกขอบใจทางแม่เพิ่นพี่น้องเนาะที่เป็นเนื้อเชื่อใจทางเป็นทางบอต้าเป็นสะพานบุญให้ตอนนี้บอต้าก็มามอบทางน้องบุตรวีเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วเอ้าขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นแน่น้อง
ขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อใหญ่ใจดี
เดี๋ยว
ซอยน้องบุญทวีขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง ทำงาน
เดี๋ยว
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เดี๋ยว
ทำธุรกิจสิ่งใดขอให้เจ้าได้สิ่งนั้น
เดี๋ยว สาธุเนาะ
ไอ้แมว
เอาเขาไม่เอา
โอ้โทษโทษโทษ มาไว้เด้อมื้อนี้
มาไว้แล้วเห็นรถตับไปแล้วก็
เออดีใจอยู่บ่ผู้เป็นแม่ก็ได้
ดีใจ
เออเอาโอเคมาเมื่อยๆอ่าสักเมื่อยสักมันก่อน
จ้า
อ่าแม่เพิ่นว่ามาเมื่อยๆก็ชื่นใจอยู่ดอกนั่นนี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง เปิดภาพขึ้นมาในมือนี้เนาะก็ มาพบมาพ้อกับทางช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เนาะทางบ่าวต้าเองก็ พาพี่พาน้องขึ้นมาหาทางน้องบุญทวีเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้เนาะน้องบุญทวีเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง ก็เลย นัดเพิ่นใหม่เนาะบอกกับน้องสายผ้าแน่แล้วก็โทรขึ้นมาเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ว่า เพิ่นสิอยู่อยู่เมื่อวานนี่น้องเราไป พุจิรอเนาะว้าโธ่ ฮะ จอด แคมทางนี่แหละพี่น้อง เอาเข้าไปพุ่นแต่เก่าเข้าไปพุ่นว่าเดี๋ยวนี้เข้าไปบ่ได้พี่น้องมันคา โอ้อยู่อยู่บ่ใช่มั้ยนี่เอ้าเนาะอ่าปะโลปะเลมาแล้ว ไหนอยู่กับไผนี่ฮะเอ้าเฮ้ย สองคนนี่บ่ เออสบายดี
สบายดี
เออสบายดีก่อนพวกนั้นสบายดีไหมหนมมือสบายดี หนมมือขึ้นหนมมือขึ้น ไปไว้ไปไว้ไปไว้ปลาลุงคนเบิ่งอยู่ได้นี่ กำลังตื่นนอนบ่นี่ ฮะ
โดย
โอ้สายสายสายฟ้าแลบก็บุญทวีไปใช้
ใช้แม่แลไปขุดกิโลน้ำเม
อ่าบุญทวีได้อยู่อยู่บ่
ดูเพื่อนปะนาง
เอ อใครแน่จะเนาะก็เดี๋ยวว่า นัดกันแล้วมาบ่อยู่อีกบ่แห้งแล้ว เอ่อตำกระปูบ่เนี่ย ฮะโอ้ตำกระปู
ดู
ตำกระปูกับอ่ามะฮุ่งอ่า โอ้บอกให้ทูชะกับบ่ทูแท้ผู้นี้เนาะ มาเรื่อยอยู่กับโอ้ยเขินบ่เนี่ยฮะ เฮ็ดบ่อยู่บางทีเพิ่นมีแนวแซ่บๆให้กินมาจักมื้อนี้ อ่าบัดเอื้อยเด้เอื้อยยังเว้าเป็นโอ้ยผู้ผู้เอื้อยนี่เว้าอวยพรคักคือจังนี่ บอกเลขก็บ่ถูกเมื่อวานนี่ โอ้ <laughs> อ่า ไข่ไข่เบิดแล้วบ่ไข่ หืม ไข่เบิดแล้ว
ละ
เออมีเด้เบิดแล้ว อืม
บัลละ
อยากอยู่บ่ อยากอยู่บ่อยาก แน่อยากว่าซั่นเนาะนี่ลวกใส่กับผักบุ้งนี่ป๊อสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ผักแล้วแหละนี่ อ่าเนาะเอ้าน้องบุญทวีเพิ่นไปไสเกาะ
ไม่ใช่หมูป้า
เออไปเฮือนป้าไปฉากโทรศัพท์บ่
เอ้ย
เออเออเอากินกินกินข้าวกินข้าวไปเอิ้นมาเบิ่งดูเนาะ อ่าบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ มามื้อนี้ต้องให้พ่อได้มื้อนี้เนาะนัดกันล่ะ อ่าอ่ะขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวเวียดเพิ่นคือเก่าแหละมื้อนี้ก็ได้เนาะ เอาจังใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะ มาหาน้องบุญทวีมื้อนี้ก็มาพร้อมกับข่าวดีพี่น้องเอ้ยนั่นก็ อ่าคือแม่อ้อมเพิ่นคือเก่าแหละเนาะเพิ่น อ่าฝากเงินมาพี่น้องเนาะให้ทางบ่าวต้า มามอบให้น้องบุญทวีเพิ่นแหน่แล้วก็ซื้อมาม่าปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมาให้น้องๆเพิ่นแหน่ พอได้อยู่ได้กินว่าซั่นอ่าจังใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางแม่อ้อมหลายๆเด้อเนาะขอให้อ่าแม่และครอบครัวอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเดินทางไปมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อเนาะร่ำรวยอ่าไปมาทางใดก็ไว้ของไว้ค่าพี่น้องเอ้ยให้มีแต่คนฮักคนแพง อ่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้คือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าสาธุ อ่ากะจังใดน้องบุญทวี อ่า อยู่วัดนี่บ่นาง ฮะ น้องบุญทวีอยู่วัดนี่บ่
บ่ได้
อยู่ไสค่ะ ฮะ เออไปไปไปน้ำไป ไปน้ำไปน้ำไปน้ำ เออไปน้ำมาไปน้ำมา เออไปไปเอิ้นมาดิเออ
เอาก็ได้
เออไปไปเออโอ้แลนแล้วพี่น้องเอ้ยฝุ่น อ่า แลนแล้ว เออเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยที่แรกเนาะบ่าวต้าคิดว่าฮ่าว่าเงินที่แม่เพิ่นฝากมานี่ซื้อเล็กบ่เนาะว่าซั่นนะแต่ว่าเอ้าเนาะจุดประสงค์ของแม่เพิ่นกะพอได้ให้น้องเพิ่นได้ซื้ออยู่ซื้อกินอ่าหรือว่าพอได้เงินเนาะติดธงติดไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้บ่าวต้าคิดว่าปะเนาะซื้อเล็กเส้นบ่ว่ามาให้เพิ่นก่ออ่าคือเว้าแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพอเพิ่นว่าบ่อยู่แต่ว่าหาผู้ก่อก็ได้อ่าช่วงนั้นน่ะพอเราอยู่แต่ว่าก่อบ่มีเหล็กเนาะบ่มีเหล็กแล้วสิก่อไปจังไดบ่ตาว่าก็เลยสั่งให้เราหยุดตอนนะว่าถ้าสิก่อไปลายนี่มันก็บ่เป็นตาดอกพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ใช้เหล็กใช้หยังมันมันก็บ่บ่คักปานใดสินะอ่ากับอีกอย่างทางพ่อน้องบุญทวีก็ยังบ่ถนัดปานใดพี่น้องเนาะบ่าวต้าคิดว่านะในการก่อนะเพราะมันยังดุ้งยังเบี้ยวอยู่นี่อ่าเบิ่งโลดว่าบ่าวต้าว่าเอาเนาะว่าเราก็คือว่าแล้วมันเราก็บ่แม่นสร้างแบบนี้นะนะมันยังอ่านะตัวนั้นเนาะสวดออกมาตัวนี้บัดสวดออกมานี้ตัวนี้อ่าส่วนลายแล้วสิก่อนี่มันสิสวดกลางนี่นี่มันสินี่นี่ก็สวดนี่นี่สวดจุดนี้ตัวนี้อ่าจุดนี้ก็สิมาสวดออกมานี้นี่นี่นี่แถวนี้พี่น้องแล้วไปแล้วเฉียดในผาเฮือนเฮาแล้วมันดุ้งมันแตกนี่มันบ่อน้ำแถวนั้นแบบว่ำพี่น้องเนาะว่ำเขาหันเออบอกแล้วบ่เอออ่าอ่าแต่ว่าคือมีเหล็กมีบานประตูประตูช่วงนั้นนะแล้วก็คือสิกอได้หลายดอกพี่น้องเพอปูนนั้นมีหลายนะปูนมีหลายแต่ว่าขาดเหล็กตอนนั้นโอ้เป็นเข่าเป็นน้ำแล้วก็งามได้พี่น้องเนาะบาดนี้ช่วงนั้นน่ะบ่งามปานใดบัดนี้โอ้แตกกกแตกกองามพี่น้องเนาะช่วงนั้นน่ะโอ้ตายห่อยลงพี่น้องเอ้ยนี่เราใส่ปุ๋ยใส่หยังฉีดยาฆ่าหญ้าลกหญ้ามันออกงามแล้วบาดนี้กอบใหญ่ใหญ่ล่ะละวานเอาอ่าตัดกับบ่ตัดนะเอาต้าเขาเบิ่งใน YouTube เนาะตัดนะมันสิห่วงน้อยกว่าว่าซั่นเข้าบ่ตัดนี่มันสิห่วงใหญ่พี่น้องเนาะห่วงใหญ่แล้วก็แตกกอถ้าเฮาตัดนี่มันสิบ่แตกกอว่าซั่นเอ้าอันนี้ผู้ใดมีประสบการณ์ก็มิ่นมาเบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะแม่นแม่นความอ่าเพิ่นว่าเป็นข้อโต้เถียงกันเลยบ่จากที่บ่ต้าเขาเบิ่งใน YouTube นี่ห้อยบางคนว่าตัดแล้วมันสิเฮ็ดให้ข้าวเฮามันอ่าสุกพร้อมกันเนาะมันรักษาสมดุลข้าวได้ดีกว่าแล้วก็อ่า จังไดแบบโรคเพี้ยโรคหยังก็บ่ค่อยมีเห็นนะแล้วก็สิเฮ็ดให้จังไดกำกำจัดอ่าวัชพืชได้ง่ายเนาะอ่าแต่ว่าบัดตัวบ่ตัดนี่บ่ต้านี่นะสังเกตเบิ่งมันแตกกออะไรพี่น้องเนาะมันเป็นกอเป็นหยังขึ้นมาอ่าเนาะปีปีนี้ตัดนำได้แล้วก็พอสิมีความรู้แล้วพี่น้องเนาะปีหน้าสิสิลองสิลองตัดน้ำแน่แล้วก็สิจงบ่ตัดน้ำปีหน้าเนาะโดยเอาสบายดีน้องบุญทวีแต่ได้หมานบ่วานนี่หมานอยู่อ่าได้จักชิป
ได้ร้อยไป
ได้ร้อยปลายโอ้เนาะมื้อนี้เด้แม่คำบ่ใช่ไหม
ยังบ่รู้
เออก็เดียวว่าทำได้หลายห้วยอีชื่อเมื่อให้สาวเมเพิ่นกับสาวมีนาเมื่อขายอืมเพิ่นไปซื้อจิรอได้พี่น้องเนาะสองคนเพิ่นมื้อนี้มาได้นกขุมบ่เฮ้ยนี่คนใกล้บ่อ๋อใช้มืออิ่มอยู่อ่าเจ้าเอาขึ้นไปนั่งห่มนี่เนาะนี่บ่ในสายจิรอนะฮะนี่บ่ในสายจิรอนะ
อืม
เอาบ่ออกบ่
บ่
ปลาคือสิลมจิรอแท้
ลง
ฮะ
ลง
ลมอ่าลมแล้วบ่ออกว่าเฮ้ย
บ่
บ่ออกมันแนวมันก็ขับอยู่ติ
เลย
เออวิธีการของเพิ่นพี่น้องเนาะเออเออของจิรอเออคืออยู่ได้เออเนาะบ่บ่บ่ตาก็บ่ได้สร้างเอาตัวที่ที่กูนี่เฮ็ดให้สามีเพิ่นเออเมื่อวานนี่มาแล้วโอ้บ่อยู่ว่าซั่นเนาะบ่อยู่แล้วก็แล้วเท่านั้นแล้วว่ะเป็นได้มีคนแวะหาอยู่บ่
บ่
เรื่องเฮือนเฮาก็คือเก่าซะม้อยอยู่
บ่ดีมากบอกมื้อลังๆก่อน
ฮะ แล้วว่าจังได
เอามาลิ้นน่ะมาเจาะ
เอ่อก็บ่ทันมีงบคือกันเนาะ
เลย
เออยันว่ามีงบมีหยังแล้วซักยังบ่ทันมีงบจังได๋ซะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยหาผู้ใหญ่ช่วยเพื่อนน้องบุญทวีเพิ่นให้แล้วนี่เด้อบ่าวต้าว่าซั่นบ่าวต้าก็อยากให้มันแล้วอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยจักผู้ใดสิยื่นมือเข้ามาช่วยน้องเพิ่น
นั่งดีๆดวง
เออนั่งนั่งเจ็บเจือนั่งเจ็บเจือเออมื้อนั้นน่ะว่าอยู่อ้ายตาฝาดอ้ายคิดว่าพ่อเจ้านั่งนำนี่บัดมื้อนั้นบัดเห็นแล้วลกหญ้าอยู่นี่ตาฝาดบ่มาถามน้องสายฟ้าแลบว่าบ่แม่นว่าซั่น
อืม
อ่าห่วย
เขามาอัดนำหน้า
บ้านน้ำนาบ่
เลย
เอออ้ายก็ลืมสังเกตพ่อเจ้ามีลายบ่
บ่
เนาะอันนี้น่ะมีลาย
เลย
เออแล้วก็ผมยาวกว่าพ่อเจ้าแต่หุ่นน่ะซ้ำกัน
เลย
เออบ่ตาก็เลยพ่อน้องบุญทวีมีลายในแขนบ่หรือบ่มีว่าซั่น
อืมแล้วมีแต่ในหลัง
เออมีแต่หลังแต่ในแขนบ่มีเนาะโอ้แสดงว่าตาฝาดเลยพี่น้องเนาะคนคือคน หวยตกใจได้ตอนนี้เถอะ ว้าเรามาพี่บ่หรือจังได๋ชาวมานี่ ขึ้นไปน้องๆเพิ่นคือสิเว้านะว่า นี่ไปแล้วว่าโอ้เนาะบ่แม่นตามสายพะแลบว่า อ่า พอดีได้อ้ายมามื้อนี้ก็มีทางแม่อ้อมเพิ่น เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะแล้วก็ให้ซื้อมาม่าปลากระป๋องนั่นแหละมาให้น้องบุญทวีกับน้องๆไว้แล้วก็ครอบครัวของเจ้าแหละ อ่าพอได้อยู่ได้กินว่าซั่น
ร้อยหนึ่งก็ขายหกสิบ
จิรอนะ ร้อยหนึ่งหกสิบพัน มันถึงเท่าไหร่ละตัวฮะตัว
อยู่บ้านนี่เขาขายร้อยตู้หาชีพอยู่บ้าน อยู่อยู่ขายนั่นน่ะนะร้อยตู้
เออ
หกสิบ
อ่า
แม่เขาขายเป็นกองแม่เขาขาย
เออ เออขายเป็นกองเอา
เลย
เออเออ
ราคาเป็นร้อยหกสิบพันรูปสี่สิบ
รูปสี่สิบพัน
เลย
เออ อ่าอ่า ก็ ก็ไปคุดแต่ละมือก็ไก่แท้บ่
อยู่ละอันนะใครว่า ลักเล็กนะ
บ้านเล็กๆพู
เลย
ป๊าด
ว่านนี่เขาไปในแม่เฮาบัดแล้วบัดนี้เฮาพอได้ย่างมาจนฮอดอันน่ะโรงงานน้ำตาลเพราะบ่เมื่อยนึง
พอบ้านเล็กๆมันใกล้เลยพี่น้อง พูดแล้วทางบ้านคำตองหล่องพู้นแหล้วเนาะเออลงไปทางบ้านน้องเตี้ยพูดเลยพี่น้องบ้านเล็กๆพู
อืม
ป้าตาจักอยู่ เคยไปอยู่ ไกลดี โหดอยู่
เขาได้ย่างออกมาอยู่โรงงานน้ำตาลเพราะไกล
เอ่อบัดบัดตอนไปขี่รถบ่
เลย
เออ
เลยเขามาส่งคนรู้จักกัน
เออเออ บัดตอนไปขี่รถบัดมาได้ยางน้องบุญทวีแล้ว
ย่างฮอดโรงงานเขามาส่งคนรู้จักกัน
อ่าเนาะสร้างเป็นอืม
ชาวบ่บ่เห็นคันบ่เห็นกันในทางโอ้ยผู้ใดสิได้ย่างฮอดเฮือนเรา
เออ โอ้ยเนาะคากะลีบาน <laughs> อ่ะไปจะจะไปเอาเครื่องก่อนไปเนาะไอ้ชื่อมาอยู่ มามามา
เอา
อึ๊บโอ้ย มาน้ำกัด เอออ่ามีปลากระป๋อง ไข่ เอ่อมีเนาะ เบิ่ง
เห็นบ่ทางหน้าบ่ตา
ฮะ
เกิดอุบัติเหตุได้
แม่นบ่
แม่นแหละรถขึ้นขึ้นอยู่นี่เนี่ยไปรถแมคโครง่วยง่วยอยู่ว่า
อยู่ไหนนี่เนาะ
เป็นรถล้มหรือว่าจังได
ไปถือไปเลย เออเดี๋ยว อืม อ่าได้กินหลายมื้ออยู่ดอกบาทนี่ เอ้ยเนาะ ผู้ดีเบิด สี่แสนสี่สิบพันพี่น้องเนาะ อ่า กูมือนี่มันยังกระแพงไข่กับอ่า แตะแสนปลายปลากระป๋องกระแสนปลาย
นั่งลงค่ะ
มีกระแสนปลาย
นั่งลง
อ่า
บอกให้นั่งลง
แต่ว่าน้ำมาริมาก ที่ถือกลัวพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ขึ้นมาซื้อตลาดดงเห็นพี่น้อง อ่า อ่าโธ่สิบ่ได้กินข้าวอันว่าปนกับปูแล้วบาทนี่เนาะ คักแล้วว่าเดี๋ยวนะนะนะถือใจว่าเดี๋ยว
อืม
เจ็ดบาทนี่เบิดปะสายฟ้าแลบแท้มื้อนี้เนาะสายฟ้าแลบบ่อยู่ อืม กะฮู้จักเพิ่นจะบ่แม่อ้อม
บ่
เออยันว่าเพิ่นเคยโทรมาลิ้นมาหยังบ่เนาะ
เลย
เออ บ่ตาเบิ่งหน้าผู้พายเพิ่นโอ้เนาะแม่เพิ่นยังหนุ่มได้หรือว่ารูปลูกสาวเพิ่นบ่หรือว่าจังใด อ่าบ่ตาแม่นบ่เนาะว่าซั่นเลยก็เลยถามเพิ่น อ่า ออกชื่อบ่หรือว่าเอิ้นจังใดนะบ่มั่นใจ <laughs> เพิ่นว่าจากแม่อ้อมเด้อฉันทางฝั่งไทยบอกน้องบุญทวีเพิ่นแน่ แม่เพิ่นฝากมา สองพันสามร้อย บาท
เลย
อ่า ซื้อเครื่องแน่เนาะแล้วก็ที่เหลือ
เกือบหอดพันเลยมัน
เออ แล้วก็ที่เหลือก็สิให้ น้องบุญทวีเพิ่นพี่น้องเนาะเก็บไว้
เกือบ หอด เป็นพัน
อืม อันนี้มัน เป็นโลโลโลซ่าเนาะแม่น่ะเนาะมันก็ปอง
จำไม่กลัวแพงกว่านี้อีกเลย
แม่นอ่าแต่ว่าขายเป็นปองปองหนึ่งสิบห้าพันพูดดิ
โดย
อ่า อยู่พี่ปองได้ได
สิบห้า
สิบห้าเนาะ แพงขนาดพี่น้อง
อันนี้หาพัน
อ่า ทงห้าพันเอาไล่เบิ่งได้พี่น้องเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีอยู่สิบสองธง เบิกพี่น้องเนาะ
ไข่สองหน่วยห้า
สองหน่วยห้าไข่เนาะ หรือว่าตั้งกระถูกขึ้นนะ ขายกิโลได้ลงทุนเอาเครื่องมาขายบ่ต้องบุตรทวีเนาะ <laughs> มันก็คือว่าแหละพี่น้อง
แม่ไปขุดจิหลอกเสียประกันภัย
เออ
สองศพไหน
สองศพหรือคนเสียนะ
อยู่ในบ้านคนหนึ่ง กิน
ในในในบ้านมื้อนี้ก็มีนะพี่น้องเนาะก็เมื่อวานนี่ก็ไปกินทานเพิ่นอยู่แต่มื้อนี้ก็บ่ได้ไป
มื้อนี้มื้อนี้โป้งได้มื้อนี้ตอนบ่าย
คือกันทางบ้านอ้ายก็บ่ได้บ่ได้ไปส่งสการเพิ่นซับ
มื้อนะก็ว่ามื้อมื้อคืนนี้บันไดเลย
อืม
ก็ยังอยู่ใน
มีแต่ผู้เสีย เออปลากระป๋องบ่ล่ะ เบิดก็ได้ซื้อมาใหม่ละบาดนี้ หรือว่าหรือว่าสิ สิปันกินอยู่บ่เฮ้ยเนาะปลากระป๋องนี่สิปันกินอยู่บ่ บอกเลขก็บ่ถูกวานโว้ยว่า เพิ่นว่าเลขเอาขออนุญาตนำเลขหมาเพิ่นว่าเมื่อวานนี่ มันออกเลขงู โอ้ยคักขนาดว่า <laughs>
เออตัว
เฮียนเฮียนตัวเด้อเนาะ
ตัวบอก
เฮียนตัวเด้ออ่ะขออนุญาตนั่งนี่แหละพี่น้องเนาะ
เบิ้ง
เอออาจับในบ่เวีย
เบิ้ง นี่เด่น โอ้ย
เข้าได้จะยังหลายอยู่บ่น้องเข้า
มืดเลย
เมื่อไร อ่า
ยังวัดยังประมาณสิบโล
เอ อก็ พอดีแหละสนองพี่น้องเนาะ พันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพันบาท อ่า หกแสนเจ็ดสิบพันอ่า แต่ว่า อ่าบางมื้อก็หกแสนเจ็ดสิบอ่าเจ็ดพันเนาะอ่า แต่คือเอากีบซื้อบาทหกแสนแปดสิบ
แปดสิบ
พี่น้องป๊าดโธ่ เงิน
เกือบเจ็ดแสน
โพดโพเลยกูนี่ <laughs> บัดแต่ว่าเงินดอนนะลงเนาะอ่า
อ่อนค่าแห้งเลยเดี๋ยวนี้
เงินดอนนะ แต่เก่านะร้อยหนึ่งได้อยู่สองล้านสองสองล้านสามพี่น้อง เดี๋ยวนี้ร้อยหนึ่งได้อยู่สองล้าน ประมาณ ฮอดบ่แสนปลายมัน
อ่าบ่ฮอดเจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบบ่อ่าลงแฮงเลย แต่บัดช่วงแรงๆนั่นช่วงหนึ่งนั่นสองล้านกับห้าแสนพี่น้องป๊าบัดบัดช่วงนี้เงินดอลลงแฮงขนาด แต่ว่าเงินเงินบาทพุ่งแน่พี่น้องเนาะ แท้จริงก็อยู่ฝากเก่าแหละเงินลาวพี่แหละพี่น้องเนาะเออเงินกีบเฮาพี่แหละมันอันนี้นะอ่าแท้จริงเงินบาทพันหนึ่งเพิ่นก็อยู่พันหนึ่งคือเก่าแหละแต่ว่าเฮาเล่นเล่นตามเพิ่น
เงินลาวเขา พุ่งขึ้นพุ่งลง
ก็พอดี ที่เรือเนาะใหญ่น้องเพิ่น อ่าจำสิน้องเพิ่นสิเอาไปซื้อข้าวบ่เรือจังใดก็แล้วแต่ได้เงินมาแล้วส่วนหลายเก็บเองหรือให้แม่เก็บ
ให้แม่
เออเนาะ หนึ่งพี่น้องเนาะ
ด่าเขาเอ้ย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบพี่น้องเนาะอ่าสิบ สิบ ก็พอดีหนึ่งล้านเนาะสิบใบ อ่า สิบเจ็ดสิบ แปด อันนี้หกสิบเนาะหกสิบเจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบ
นำให้เบิ่งสุดๆเลยเนาะ
อ่าเบิกสดเลย อ่ะจับอยู่น้อง
หนึ่งล้านเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบแปดพัน
อ่า
ค่อยเดาชื่อได้
เดาเนาะ นี่คือสาม สี่สิบหกสิบเจ็ดสิบนับไปก็เริ่มบาทเจ็ดสิบห้าหก
สี่สิบ
เจ็ด แปด เก้า
สิบสอง
สิบ พอดีเจ็ดสิบสองพันเนาะ แม่นแล้วอ่า อ่ะ
หมื่นแปดสิบสองบ่
เออแปดสิบสองพัน
เดาชื่อ
อ้าว อ่าซื้อเครื่องนี่ผู้ดีเบิด สี่แสนสี่สิบพันพี่น้องเนาะ อ่าเงินสองพันสามร้อยบาทเพิ่นก็หักไปอยู่ค่าธรรมเนียมเนาะอ่าเพิ่นก็หักธรรมเนียมไปนํพี่น้องเลย แล้วก็ขอบมุกขอบใจทางแม่เพิ่นพี่น้องเนาะที่ไม่เนื้อเชื่อใจทางเป็นทางบอต้าเป็นสะพานบุญให้ตอนนี้บอต้าก็มามอบทางน้องบุตรวีเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วเอ้าขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นแน่น้อง
ขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อใหญ่ใจดี
เดี๋ยว
เจ้าใจดีขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง ทำงาน
เดี๋ยว
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เดี๋ยว
ทำธุรกิจสิ่งใดขอให้เจ้าได้สิ่งนั้น
โดย สาธุเนาะอ่าจังไดตื่นเต้นอยู่บ่น้องดีใจเนาะเออ อ่าวันนี้ได้ชื่อเข้าแล้วบัดเนาะ
โดย
เอ่ออาเก็บไว้ดีๆจัด อ่าคือเว้าเลยแม่เพิ่นก็ว่า อ่าเบิ่งทุกคลิปอยู่เด้อว่าซั่นน่ะนะอ่าก็อยากอยากซอยเนาะเฮ็ดใดๆ อ่าแม่ก็ ถ้ามีหลายเพิ่นก็อยากซอยหลายดอกพี่น้องเรื่องเฮือนเรื่องซานนี่มันก็บ่แม่นสิเว้าเงินสี่ซ่าห้าพันพี่น้องเนาะมันเว้าหลักหมื่นเอ้า
โทษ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 มันยังอันนี้
มาเลยเฮ้ยไม่เอานะ
แมว
ฮะ
แววแมวอีกเลย
โอ้
โอ้
ยเนาะ
ย
ได้แมว
เขาแมว
โอ้ โทษโทษโทษ มาไว้เด้อมื้อนี้
มาไว้แล้วเห็นรถตับก็เลยก็
เออโอ้ได้ เนาะ
อยาก
ใช้มานอยู่บ่มานอยู่บ่
มาอยู่แล้ว
เออได้จักร้อยฮะ
จักเลยบ่ฮอดบ่ลายไปเลย
เออพี่ตีนบ่เฮ้ยนะ
บ่ตาสิซื้อนำบ่ตาว่า
เออ
ในลายแต่เจ้าหอดลอย
เออ สาวสาวมีนากับสาวมีเพิ่นไปเลาะซื้ออยู่ได้ก่อนนี่
เออ
อ่าเพิ่นได้ลายบ่หรือว่าจังใด
ร้อยโลนะหกสิบพันอยู่
อ่า อืมอืมก็สิปานเดียวกันนั่นแหละ อ่าอ๋อได้แมงหน่อไม้หน่อมันอีกเนาะ
บ่มีบ่ตาเอ้ยกันบ่หาก็ได้บ่ไปจักดิไปแห้งบ่ได้จักกี่
เออเนาะ เอาก็พอดีแล้วมื้อนี้กระทั่งแม่อ้อมเพิ่นฝากเงินมาซอยน้ำแน่แล้วก็ซื้อเครื่องของมาให้น้ำแน่ อ่าดีใจอยู่บ่ผู้เป็นแม่ก็ได้
ดีใจ
เออเอาโอเคมาเมื่อยๆอ่าซับเมื่อยซับมันก่อน
จ้าอยู่
อ่าแม่เพิ่นว่ามาเมื่อยๆก็ชื่นใจอยู่ดอกนั่นนี่เนาะ อ่าอ่าเอาอ่ากินข้าวกินน้ำ อ่าพักผ่อนซะก่อนท่าน อันนี้ก็เป็นเงินของแม่อ้อมเพิ่นเด้อ น้อยชาวพายซั่นเนาะเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยละ
ไปโดย
อืมอืมเอาเอาตามสบายตามสบายซะเอาสบายดีเด้อโด
ใจขอบใจสบายดี
ยโดยโดย อ่าขี้ดื้อเพิ่นว่าอ้อน้องเพิ่น
นั่งกับปลา
เออเอาเอาให้แบ่งกันกินรถชูกันกินรถ อ่ะพี่น้องเนาะแสดงว่ามื้อนี้ ภารกิจบ่าวต้าก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะอ่าในการเป็นสะพานบุญนะครับทางแม่อ้อมในมื้อนี้เนาะก็ดีมกดีใจพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมุกขอบใจทางแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะเอาอ่าก็ให้บุญกุศลในครั้งนี้กลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะร่ำรวยเงินทองสาธุพี่น้องเนาะรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย